Channel นี้เป็น Channel ที่ดีมากเลยนะครับ คุณควรที่จะกด subscribe ไว้นะครับ และควรจะกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ
Warning: this video is made for fun only. Not intended to cause any damage to others.
เฮ้ยมึงไปยิงกันที่อื่นได้ไหมเนี่ยฮะ บอยหยุดยิงเฮ้ย
คลอเร็ทผสมแอคติซอลและคลอโรฟิลช่วยให้ลมหายใจหอมสดชื่น
เออป้าทำอะไรอ่ะฮะ อ๋อใบมะกรูดตะไคร้ต้มยำว่าอย่างนั้นโอ้โห หลอกกูแล้วกินอีกเนี่ยอีปอบ ตายตายตาย เอาเข้าไป
นี่คือช่องที่คุณควรจะกด subscribe ไว้นะครับ subscribe ครับ subscribe สิครับ กดครับกด